ใกล้แล้วบ่ ใกล้แล้วบ่ <laughs>
กองหัวเล็ก
อืม
มันกองหัวเล็กเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเอา
อ้อมอ้อมมาแล้วมาเนี่ยอันนี้อ้อมมาเต็มเลย
มาผ้าใบมาผ้าใบอ้อมโอ่งนะ
กรรมกรนะ
ยังตกน้ำ
มาก่อนนะมาเท่านั้น
ลาดผมก็จะไปเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวให้เรานี่คนอีกคนก่อน
เออรถไถมานี่เขาท่าแน่
เอาเจ้าเป็นมรรคทายก
เป็นบางท่ายกเพื่อนเพื่อนอยู่ไกลวัด จับหนึ่งผู้เดียว
จับคุณชนนั้นก็ได้
จับหนึ่งผู้เดียวนี่นะ
เอาดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวที่จับให้ข้างหลังนะ ดึงทำไมได้ก่อนยกขึ้นไปเนี่ย
เออพูดนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอ๊ะ
ยกขึ้น ดึงมาแม่ เอาก่อนให้มันได้เจ้าอ่ะ
ดึงมันเองเนี่ย ดึงใส่บ้านนี่ก้อนนี้ก็อยู่แล้ว นี่ถึงไป มันดึงเลย มันดึงเลยไป
ไปไหนแล้ว
คือน้ำมัน
ผัดรถขายเป็นรถไข่ได้
เอาออกไปแล้วเปิดน้ำใส่มันเต็ม
อืมอย่ามันลอย
ใส่ประโยชน์เอาว่าน้ำว่าบ่น้ำใส่จะเอามา
อย่ามันลอยแต่
ลากไปไว้หน้าโบสถ์พุทธ
ออกไปพุ่นมันก็สิไปค้างที่สะพานพุ่นถึงเก้าแล้วไปไปได้ฮะ
อืมค้าง
หัวฝนตกก็เสื้อเอามาลามไปบัด
อยู่ศาลาละ
มันสิไปลอดใต้ศาลาพุ่นแล้วเจ้
เออ
รอดถ้ารอดทันนะนำไปบ่ได้เลยเลยนะ
ไปอุดอยู่หันบ่ เอาหางปากออกบ่บ่นะ
มันที่ถึงพ้นบ่วะ ใส่ต้นอันนั้นพ้นบ่วะ
ไม่หยัง
ไม่ตัวสองอันนะมาปูพอเอาเหล็กกองเสียมเสียมปู
ตะกี้มี
สี่แผ่นมาแล้วก็
เสาเล็ก
เหล็กเนี่ยยาวสองอันเนี่ย
เออ
บ่ฮอดแล้ว
อ๋อกระเสียมต่อ
ที่เฮ็ดจังได
บ่ว่าแต่ว่าแต่มันไปคาท่าน คากกไม้น้ำหมามก่อนบ่นั้นนั่นได้ขันแค่นั้น
นี่บ่
เออ แมวเหล็กซีคุณซีมาให้มาลองนะเฮ้ยคนบ่ไม้อะ
เจ้าสิเฮ็ดจังได เอาเหล็กนี่มาพาดนี่
ตูดมาข้างนี่คือเก่านี่
เอาซุมเนี่ย
มันก็ปูซื่อๆนี่
เอาซุมเนี่ย
เออตัวมาเสียมปูที่ทีแรกว่าที่ตั้งให้มันแข็งให้เราตั้งแผงหนึง แล้วก็ปูใส่แผงหนึง ตั้งเฮ็ดเป็นทาง อันหาวข้างนะ แต่มึงหาวขึ้นมาถึงก็เอากันทานกัน มีน้ำกินว่ามาหาไก่อยู่นะ เบาหวานค่อยขึ้น
แต่ละ
เมื่อวาน
น้ำมีอยู่
งานมันก็กินเร็ว
นี่เลยน้ำกินนะ